ลียงลงเป็นยิง ผมเชื่อว่าคำนี้น่าจะคุ้นหูทุกคนดีอยู่ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งของฝรั่งเศสจริงๆ เคยถึงขั้นคว้าแชมป์ลีกเอิงเนี่ย7สมัยติดต่อกัน เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นและล่มสลายลงไป วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เปิดตำนานเรื่องนี้กันหน่อยครับ ลียงลงเป็นยิงเกิดขึ้นได้อย่างไร และล่มสลายไปได้อย่างไร ติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกรศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ โดยผมจิตรกรศรีอำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ถ้าเราว่ากันในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับ ลีกเอิงของพวกเขานะครับ ยุคนี้แน่นอนครับทีมที่โผล่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว psg เนี่ยนะฮะก็เป็นทีมที่อยู่บนหิ้งหรือเป็นสโมสรชั้นนำของฝรั่งเศสมาช้านานอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปสัก 20 ปีที่แล้วนะครับมีสโมสรอยู่ทีมหนึ่งครับนั่นคือ olympic lyon ที่ก้าวขึ้นมาหาญกล้าต่อสู้กับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาเป็นยุคทองของพวกเขาจนมีฉายาที่เรียกกันว่าลียงลงเป็นยิงลียงเนี่ยเอาเข้าจริงเป็นสโมสรที่ก็ไม่ได้ชื่อดังหรือว่าใหญ่โตอะไรมากมายนะครับพวกเขาก่อตั้งในปี 1950 ซึ่งสำหรับฝรั่งเศสถ้าเราพูดถึงในระดับแบบ big name หรือ top 3 นะฮะ มันก็จะมีแบบปารีสแซงต์แชร์กแมงโอลิมปิกมาร์เซยโมนาโกประมาณนี้ที่แบบเราคุ้นหูกันดีอยู่ แต่การที่ลียงนั้นก้าวขึ้นมาในยุคปลาย 90 ต่อ 2000 เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องชื่นชมก็คือพวกเขามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมมากๆ ผู้นำคนนั้นคือชองมิเชลโอลาสครับ โอลาสเป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสครับ มีทรัพย์สินประมาณ 600 ล้านยูโรครับเข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อทีมลียงเนี่ยในปี 1987 แล้วเข้ามาโดยที่มองว่าลียงนั้นเป็นธุรกิจจริงจังสำหรับเขา แต่ก็แฝงไปด้วย passion ที่มีความรักต่อฟุตบอล มันจึงออกมาเป็นแนวคิดผสมผสานกันระหว่างมุมมองของนักธุรกิจกับคนรักฟุตบอลครับ นั่นคือทีมมันต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะฮะ สร้างเงินเม็ดเงินทำกำไร และที่สำคัญที่สุดคือต้องประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมด้วย ต้องมีเกียรติยศต้องมีแชมป์จริงๆแล้วเป็นโจทย์ที่หินมากนะครับ คุณจะเอาทั้งสถานะสโมสรที่ทำเงินได้ด้วย แล้วก็ทำแชมป์ได้ด้วย มันเป็นโจทย์ยากมากสำหรับทุกคนที่เข้าไปบริหารทีมฟุตบอล ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แต่โอลาสก็ฉลาดพอครับ ค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละเรื่องไป ไม่มีการอัดฉีดมั่วซั่ว ไม่มีการแบบเพิ่มงบประมาณโดยที่ไร้เหตุผลนะครับ เขาใช้เงิน และดูแลมันให้มันงอกเงยขึ้นมาแม้ว่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรก็ตามโอลาสนำสโมสรนะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็สร้างแบรนด์ให้กับลียงเนี่ยเป็นทีมที่ขายได้ครับนี่คือจุดแรกที่เขาเริ่มทำและไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของฟุตบอลนะครับภายใต้แบรนด์ OL ครับพวกเขามีธุรกิจเกี่ยวกับสื่อที่ชื่อว่า OL Image มีบริษัท Organizer ครับ OL Organizer มีบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเลี้ยงก็คือ OL Brasserie รวมถึงการสร้างบริษัท Sales Marketing ขึ้นมาด้วยเรื่องนอกสนามช่วยเหลือได้ดีมากกระจายความเสี่ยงไปยังองค์กรหลากหลายและก็ช่วยให้สโมสรนั้นเติบโตขึ้นมาในส่วนของทีมฟุตบอลซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับโอลาสก็เปลี่ยนแปลงการบริหารใหม่โดยเพื่อความแน่ใจครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเป็นการใช้เงินที่ไม่ต้องเข้าเนื้อตัวเองคือไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะให้ประธานสโมสรนั้นอัดฉีดเงินเข้ามาเขาไม่ต้องการแบบนั้นครับเขาต้องการองค์กรที่อยู่ได้ด้วยตัวเองสถานการเงินที่มั่นคงและสามารถทำกำไรได้ด้วยทุกการลงทุนจะทำให้สโมสรเดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง ใช้เงินต่อเงินไม่ใช่ใช้เงินสร้างอย่างเดียวซึ่งด้วยแนวคิดและวิสัยทัศน์ดังกล่าวครับทำให้โอลาสสร้างทีมในแนวทางแบบซื้อมาขายไปแล้วประสบความสำเร็จด้วยครับเขาปักหมุดไว้เลยครับว่านักเตะทุกคนของลียงนั้น มีราคามีค่าตัวที่เหมาะสมเขาพร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับทุกทีมถ้าตัวเลขมันเหมาะสม ไม่มีการรั้งใครไว้แต่ว่ากว่าจะปล่อยไปนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อาจจะมีการเจรจาที่เคี่ยวลากดินทำยังไงก็ได้ให้สโมสรนั้นได้ประโยชน์สูงสุดในการเจรจาครั้งนั้นจากนั้นก็ลงทุนอย่างชาญฉลาดต่อเนื่องไปเรื่อยเมื่อได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ไปซื้อเข้ามาใหม่เพิ่มเติมไปเรื่อยจนเมื่อถึงจุดหนึ่งครับกว่ามันจะสุกงอมและออกดอกออกผลใช้เวลาถึง15ปีในการสร้างโมเดลของสโมสรแบบนี้ครับการบริหารของโอลาสพาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุดในปี 1989 ครับซึ่งในช่วงยุค 90 นั้นลียงเริ่มมีตัวตนในลีกเอิงและเริ่มก้าวไปอยู่ในบนหัวตารางบ้างได้รองแชมป์ในปี 1995 แม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์ลีกเอิงนะครับแต่ทุกคนเริ่มมองเห็นนะครับว่าลียงกำลังมาแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือพวกเขารวบรวมนักเตะฝีเท้าดีเอาไว้มากขึ้นเรื่อยๆครับเน้นไปที่นักเตะบราซิลที่มีความสามารถสูงและสามารถขายต่อในราคาที่ได้กำไรหลังปี 2000 ครับเราเห็นแข้งซัมบ้านั้นเข้ามาเป็นจุดขายจุดเด่นของลียงครับและถ้าจะเน้นหนักเข้าไปอีกครับมีอยู่3คนครับที่กลายเป็นกระดูกสันหลังของทีมและกลายเป็นแกนหลักในยุคนั้นเลยครับนั่นคือจูนินโญ่ แปนัมบูกาโน ซอนนี่ อันเดอร์สัน และเอ็ดมิลสัน สังเกตนะครับว่าเป็นแกนหลักตรงกลางสนามหมดเลย เอ็ดมิลสันเซนเตอร์ฮาฟครับ จูนินโญ่ไปนามูกาโน่เป็นกองกลาง และซอนนี่อันเดอร์สันเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ นี่แหละครับ นี่คือวิธีการที่โอลาสทำครับ เปลี่ยนให้ลียงนั้นกลายเป็นทีมที่ปั้นนักเตะ และนำเงินที่ขายได้เอามาต่อยอด ด้วยการใช้ความแข็งแกร่งของทีมแมวมอง หานักเตะที่มีแววเนี่ยเข้ามาเสริมทัพโดยตลอด นอกจากนี้เงินอีกส่วนหนึ่งถูกเก็บเอาไว้เพื่อเอามาพัฒนาระบบเยาวชนของสโมสร ซึ่งสุดท้ายก็ค่อยๆ ออกดอกออกผลมา คาริมเบนเซม่า ฮาติมเบนอาร์คฟา นี่อาจจะเป็นตัวอย่างที่เรานึกภาพออกอย่างรวดเร็วครับว่านี่แหละการบริหารจัดการและพัฒนาชุดเยาวชนของลียงแล้วมันประสบความสำเร็จครับ พอมีการเปลี่ยนระบบการซื้อขายนักเตะมาเรื่อยๆครับ และเมื่อถึงช่วงสุกงอมลียงก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อปี 2002 ครับ จากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นนกติดปีกเลยครับ เพราะไม่ใช่แค่นักเตะบราซิลอีกแล้วครับที่ถูกนำเข้ามาลียงยังขยายอาณาเขตของตัวเอง ด้วยการส่งแมวมองไปทั่วโลกครับ โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาครับ นอกจากนี้ยังสอดส่องไปยังนักเตะจากลีกอื่นๆของยุโรป ซึ่งเป็นลีกรองลงมานะครับ อย่างเช่น โครเอเชีย เบลเยียม สวีเดน นอร์เวย์ รวมถึงไปหานักเตะที่มีแววครับ ในลีกเอิงของตัวเองด้วย ใช้งบประมาณไปมหาศาลในการสเกลนักเตะเหล่านี้ แต่คุ้มครับ ถ้าเราจะเอาชื่อที่เป็นตัวอย่างหน่อยนะครับที่สามารถตอบแทนทั้งผลงานและรูปแบบในกำไรหลังจากขายต่อ มีมากมายเลยครับ เฟร็ด นิลมา ไมเคิล เอเซียง ฟารองมาลูดา อาลูดิยาล่า เอริก อาบิดา อูโกโยริส หรือแม้กระทั่งเมียเรมปานิช พวกเขาเหล่านี้ผ่านสีเสื้อของลียงมาหมดครับ และทั้งหมดนี้นะครับที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยซื้อเข้ามาแต่ละคนไม่มีเกิน 5 ล้านยูโรครับ แต่พอขายออกไป กำไรมหาศาล 4-5 เท่า ในเมื่อการบริหารและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างวิธีคิดของสโมสรเปลี่ยนไปครับ สถานะการเงินนั้นแข็งแกร่งขึ้น ก็ไม่ต้องภาวะพะวงกับเรื่องที่อยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นก็มีสมาธิในการเล่นมากขึ้น แล้วผลงานที่ดีมันก็ตอบแทนจากในสนามครับ นั่นคือยุคทองของพวกเขาครับที่เราสามารถเรียกได้ว่าลียงลงเป็นยิงได้ หลังจากนั้นก็เสริมด้วยการหาซื้อประสบการณ์ครับ หากลุ่มนักเตะที่อาจจะอายุสูงหน่อย หรืออาจจะเป็นส่วนเกินของบรรดาลีกใหญ่ๆครับ ลีกในสเปน อิตาลี อังกฤษ เยอรมนี ดึงเข้ามาเพื่อช่วยทำให้เกิดความสมดุล ระหว่างกลุ่มนักเตะที่กำลังเติบโตขึ้นมา ถ้าเราจะมองในกลุ่มนี้อาจจะมีโจนี่เอลแบร์ครับที่เคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดกับบาเยิร์นมิวนิก หรือว่าซิลแวงวิลตอร์ครับที่ไปสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลก็ถูกดึงเข้ามาในช่วงปลายในการค้าแข่งเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้แหละครับสำหรับลียงนั้นเงินที่ได้มาทั้งหมดถูกแปรเปลี่ยนเป็นรากฐานของสโมสรครับและถูกต่อยอดขึ้นมาอีกเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขากลายเป็นทีมที่มีสถานะการเงินเข้มแข็งเป็นระดับต้นๆของสโมสรยุโรป ไม่ใช่เฉพาะแค่ในฝรั่งเศสนะครับ นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนะครับว่ากลุ่มนักเตะที่ดึงเข้ามานั้นมีอีกหนึ่งคุณสมบัติครับที่เป็นตัวต่อยอดที่สำคัญก็คือหัวจิตหัวใจความเป็นผู้ชนะครับ บางคนดึงเข้ามาแม้ว่าจะมีตัวเลขมีสถิติหรือมีแวว แต่ถ้าหัวจิตหัวใจไม่ได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะตกสำรวจได้ครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ลีกเอิงครั้งแรกในปี 2002 ครับ พวกเขาก็คว้าแชมป์ลีกติดต่อกันมาเรื่อยครับ จนถึงปี 2008 พูดได้เต็มปากเลยครับว่าช่วงเวลานั้นลียงลงเป็นยิงจริง ๆ ครับ นอกจากจะคว้าแชมป์ภายในประเทศแล้วนะครับ ทุกๆปีพวกเขายังมีผลงานในการเล่นถ้วย uefa champions league ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ ตลอดในยุคทองเกือบๆ10 ปีครับลียงผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เกือบทุกปี และบางปีนั้นทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศเลยด้วยซ้ำไป สิ่งที่มันได้เพิ่มเติมก็คือ เมื่อทีมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ จากกลุ่มนักเตะที่ถูกวางไว้ว่า ปั้นแล้วขายแล้วนำเงินมาต่อยอด กลายเป็นว่า พวกเขามีสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงมากขึ้นกับกลุ่มนักเตะเหล่านั้นครับ เป็นกลุ่มนักเตะที่มีทัศนคติที่ดี มีเคมีผสมผสานกันจนลงตัว และหลายๆ คน เริ่มให้ความเคารพต่อสโมสรมากขึ้น มีความผูกพันกับสโมสรมากขึ้น จนอยู่โยงยาวในยุคทองของพวกเขานั้นตลอดรอดฝั่ง เคสตัวอย่างก็คือจูนิโญ่ เปนัมบูกาโน่เนี่ยแหละครับ เรารู้ดีครับนี่คือหนึ่งในกองกลางที่มีฟรีคิกฉมังเหลือเกิน และมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ไม่มีสโมสรอื่นให้ความสนใจ จูนิโญ่เนื้อหอมอยู่แล้วครับ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกอยู่กับลียง โดยไม่สนใจที่จะย้ายทีม เพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งในสโมสรแห่งนี้ เป็นหนึ่งในครอบครัวแห่งนี้ มันเลยทำให้สายสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งมากขึ้น ขณะที่ไมเคิลเอสเซียงครับ แม้ว่าเราจะมีภาพจำในการประสบความสำเร็จกับทางเชลซีครับ แต่ในช่วงที่อยู่กับลียง 3 ปีนั้นเอสเซียงยอมรับเลยครับว่าเป็นหนี้บุญคุณของสโมสรมาก ครั้งหนึ่งเขาเคยพูดนะครับว่าถ้ายังมีแรงเล่นอยู่ยังไม่แขวนสตั๊ดวันหนึ่งวันใดถ้าลียงต้องการเขาเนี่ยนะเขาพร้อมที่จะกลับไปช่วยทีม ต่อให้ไม่ได้ค่าแรงหรือไม่มีค่าเหนื่อย ก็พร้อมที่จะเล่นให้ฟรีได้ เพราะรู้ว่าเป็นเพราะลียงนี่แหละครับที่ปั้นเขาขึ้นมาจนโด่งดัง อย่างไรก็ตามครับ ทุกเรื่องราว ทุกช่วงเวลามีขึ้นก็ต้องมีลง ถึงวันที่พวกเขาตกต่ำมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ว่ากันตามแบบเป็นวิธีการหลักการก่อนนะครับ วิธีของพวกเขานั้นมัน work ก็จริงครับ ก็คือบริหารสถานะการเงินให้มันแข็งแรงก่อน ซื้อขายอย่างชาญฉลาด ซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพง และนำเงินที่เป็นกำไรนั้นไปต่อยอดในส่วนของเยาวชน ค่อยๆ เติบโตขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือหลังจากที่ลียงใช้วิธีการนี้ครับจนประสบความสำเร็จ ก็มีอีกหลายสโมสรที่ใช้แนวทางเดียวกัน ลงทุนลงแรงกับทีมแมวมองมากขึ้น ดึงนักเตะจากแดนไกลเพื่อมาปลุกปั้น แล้วก็ขายทำกำไรก้อนโต ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบรรดาสโมสรในโปรตุเกสนั่นแหละครับเบนฟิก้า ปอร์โต โมเดลเดียวกันเลยครับทำเงินได้มากมายจากการขายนักเตะที่พวกเขาตั้งใจปั้นขึ้นมาที่สำคัญคือฝั่งของโปรตุเกสนั้นได้เปรียบในการใช้นักเตะอเมริกาใต้มากกว่าด้วยวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันภาษาคล้ายคลึงกันนอกจากนี้ตัวแทนเอเย่นที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่อย่างจอร์จเมนเดสก็มี connection มากมายครับทำให้การเจรจาซื้อขายนักเตะของฝั่งทีมดังจากโปรตุเกสสามารถได้เพชรเม็ดงามมากขึ้นมากขึ้นจนลียงนั้นเริ่มหาเพชรเหล่านี้ไม่เจอครับเพราะว่าไปอยู่ทางฝั่งของโปรตุเกสเกือบหมดถ้าพูดให้สวยงามก็คือบ่อน้ำแห่งพรสวรรค์ของพวกเขานั้นเริ่มเหือดแห้งลงเรื่อยๆครับจากที่เคยหยิบจับได้สบายซื้อคนนั้นซื้อคนนี้เข้ามาเริ่มซื้อไม่ได้ละเริ่มดึงดูดใจไม่ได้ละส่วนนักเตะที่มีอยู่ก็ไม่สามารถจะสร้างกำไรได้เหมือนก่อนทั้งๆที่การลงทุนยังคงเหมือนเดิมนะครับและเผลอๆอาจจะมากกว่าในช่วงเริ่มต้นหลายเท่าด้วยซ้ำไปลียงจ่ายเงินไปเยอะมากครับเพื่อนักเตะใหม่หลังจากที่ยุคของทีมโปรตุเกสเติบโตขึ้นมาและนักเตะเหล่านี้ก็ไม่สามารถแสดงผลงานตอบแทนในราคาที่เหมาะสมได้เลยนอกจากนี้ยังมีจุดเปลี่ยนสำคัญครับนั่นคือพยายามจะอัพตัวเองขึ้นมาเป็นทีมใหญ่แบบเต็มตัวครับด้วยการลงทุนกับบรรดานักเตะในลีกเดียวกันในราคาที่สูงขึ้นในเมื่อมีเงินมากขึ้นก็พยายามใช้จ่ายแบบเศรษฐีมากขึ้นไม่มีแล้วครับที่จะไปแบบหาดาวรุ่งที่ยังไม่ได้เจียระไนแต่พวกเขาเดินเข้าไปเหมือนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนคนที่มีตังค์พร้อมจะจ่ายซึ่งแต่ละคนที่ดึงเข้ามานั้นก็ล้มเหลวครับมารู้ตัวอีกทีลียงก็ขาดทุนยับเยินสำหรับธุรกิจซื้อขายหลังจากปี 2009 เป็นต้นมา กาแดเกต้า 15 ล้านปอนด์มาริเยบอตแมร์ 15 ล้านปอนด์ชองมาคูน 20 ล้านปอนด์มิเชลบาสโตส 17 ล้านปอนด์พวกนี้คือกลุ่มนักเตะที่ดึงมาจากคู่แข่งในลีกเอิงครับแต่ไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มตัวส่วนในกลุ่มนักเตะที่ดึงมาจากลีกต่างแดนครับก็มีอีกหลายคนที่ล้มเหลวครับฟาบิโอกรอสโซเซซาเดลกาโดคิมคาร์สตอมรวมถึงกลุ่มที่ในราคาแบบสูงมากครับอาลีซิโซโกโยฮันกุกูฟบาเฟติมิโกมิสชื่อพวกนี้หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปครับว่าเคยอยู่ลียงเพราะว่าในช่วงที่สวมเสื้อ OL นั้นพวกเขาไม่ได้สร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับอีกหนึ่งเหตุผลอาจจะเป็นเรื่องของตัวกุนซือครับยุคที่คว้าแชมป์ตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2008 นะครับลียงใช้โค้ช3 คนครับปอลเลกูเอนอแลงแปกแรงและเชราอูริเย่3 คนนี้ครับพาทีมคว้าแชมป์ได้ 7 สมัยติดต่อกันแต่หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นโค้ชปูแอลครับก็ค่อยๆดำดิ่งลงมาไม่สามารถจะรับมือกับความกดดันได้ทั้งในลีกเอิงและก็ฟุตบอลทั่วยุโรปต้องพยายามทำผลงานให้ดีต้องเป็นแชมป์ และต้องได้รับการชื่นชมซึ่งมันยากเกินไปครับในยุคนั้นจนกระทั่งปูแอลกลายเป็นกุนซือคนแรกในรอบเกือบศตวรรษครับที่พาทีมพลาดแชมป์ลีกเอิงมันเหมือนกำแพงที่ก่อตัวสูงขึ้นไปในความสำเร็จครับและเมื่อพังทลายลงก็ยากที่จะสร้างขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วประกอบกับคู่แข่งอย่าง psg ก็เติบโตขึ้นมาได้เม็ดเงินมหาศาลจากมหาเศรษฐีจากกาตาร์ คราวนี้ช่องว่างมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆครับ และเมื่อถึงณปัจจุบันครับ เราก็ต้องยอมรับครับว่าโอกาสที่ลียงจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของฝรั่งเศสนั้นริบหรี่เหลือเกิน ยิ่งยุคนี้ด้วยปารีสแซงต์แชร์แมงนั้น speed ตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับทวีปไปแล้วนะครับแต่ลียงยังต้องปีนป่ายขึ้นมา แม้ว่าพวกเขาจะมีนักเตะหลายๆคนที่เติบโตขึ้นมามีชื่อเสียงขึ้นมา แต่ความสำเร็จเป็นรูปธรรมหรือความเป็นแชมเปี้ยน ลดน้อยลงครับนับจากปี 2009 จนมาถึงณปัจจุบันนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่าโอกาสที่ลียงจะก้าวไปถึงการเป็นแชมป์ลีกเอิงนั้น มืดมิดลงทุกทีครับ แต่อะไรก็ตามครับยุคทองของพวกเขาเกิดขึ้น และยังอยู่ในความทรงจำเสมอครับสำหรับตำนานคำว่าลียงลงเป็นยิงครับผมไม่แน่ใจว่ายังมีแฟนๆของ OL อยู่หรือเปล่านะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับว่าในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับความสำเร็จของพวกเขาที่มันเป็นรูปธรรมนะครับแต่อย่างน้อยครับการสนับสนุนหรือว่าการเป็นแฟนบอลมันก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไปครับหนุนหลังกันต่อไปต่อให้ทีมจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมก็ต้อง สนับสนุน support กันต่อไปสำหรับ olympic lyon นะครับฝากคอนเทนต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สอบถามเรื่องของเสื้อนะครับมีหลายสีหลายไซส์มีราคาบอกเรียบร้อยนะครับแวะเข้าไปดูได้ในแฟนเพจของเรานะครับ Main Stand ใน Facebook นะครับส่วนเรื่องของการ Subscribe นะฮะก็ไหว้วานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวเลขของเรากำลังจะเข้าใกล้ 200,000 sub แล้วนะครับใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับช่องทางของเราย้ำอีกครั้งหนึ่งครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะลงช่องทางใน podcast ด้วย SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast